กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทอมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาน้าตู้เนาะค่ะเนาะเป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมน้าตู้ว่าตื่นเช้ามากค่ะท่านผู้ชม นกเขาฮ้องบอกเลขค่ะท่านผู้ชม นกเขาตัวนี้เนี่ยบอกเลขเขามาแล้วสามงวดซ้อนงวดก่อนน่ะก็บอกหกศูนย์สามค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ฮ้องบอกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขตัวเก่าหรือเลขตัวใหม่ก็ไปรับชมรับฟังกับน้าตู้พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้าตู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้าตู้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
กับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี อุ้ยคักเนาะครับน้าตู้เนาะ
ครับ
นกตัวนี้ล่ะครับมันฮ้องบอกเลขอยู่ในกรงนี่เนาะครับน้าตู้
ครับ มันบอกอีกแล้วครับ
บอกอีกบ่ครับนี่
ครับ
ถูกมาจากงวดล่ะครับนี่นกตัวนี้
สามงวดนะครับ
สามงวดแล้วอืมครับผมสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
มาถาฟังเสียงนกคือกันบ่ครับนี่
ครับมาถาฟังเสียงนกคือกัน
น้ำบ้าง ฟังเสียงงูห้องอยู่ครับ
โอ้มาถาฟังเสียงนกฮ้อง
ฟังเสียงงูห้อง
อืมนี่แหละครับผู้ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภนำกันครับมาจอบฟังเสียงนกครับ เอฟ ซี สามสี่งวดแล้วเนาะ
ครับ
มันฮ้องบอกอีกติบ่
ครับมันฮ้องบอกอีก
โอ้นกขำนกคูนนกเขาบ่ครับ
นกเขามันชื่อทองคำ
ซื้อทองคำ
ครับ
ครับผมมันฮ้องมื้อเช้านี่มันฮ้องเป็นตัวใดครับ
เป็นเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
ครับ
เจ็ดสี่หนึ่งครับ เอฟ ซี เจ็ดสี่หนึ่งเนาะสองตัวมันบอกบ่ครับ
บอกครับ
บ่ได้บอก
บ่บอกครับมันบอกสามตัวเลย
มาติดตามงวดก่อนกับเจ็ดสี่หนึ่งเนาะ
ครับ
ครับผม
ห้องเสากับห้องบออีกเจ็ดสี่หนึ่ง
อืมมันเอิ่นซื้อหน้าตู้อยู่บ่ล่ะครับ
มันก็ว่าบอกเลขนะแขนว่าจะบอกว่าเรื่องของกูมันว่า
อิหยังก่อนนะฮะ
มันว่าเรื่องของกูมันว่า
ถามมันมาบอกเลขแน่บ่
อืมมันก็บ่บอกเถียงเถียงก็บอกเถียงก็ว่า ตู้เจ็ดสี่หนึ่งตู้เจ็ดสี่หนึ่งตู้บอกเลขอีกนะบอกสองตัวเรื่องของกูมันว่า
โอ้ยคือคักเลยโอ้ยเว้าใหญ่เนาะนกนี่เนาะ
มันบ่บอก เออมัน
ค่ะ
มันคิดอันนั้นเรื่องของกูว่าซั่นพูดข้างในพุ่นโอ้นี่ล่ะนกเพิ่นสิมีโชคอาจสิมีหยังสิงสถิตอยู่ในตัวนกก็ได้เด้ผมว่า
เขาเลขใกล้สองมันบอกตัวครับนกตัวนั้นบาทถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วตู้ถึกแล้วก็ถึกอีดีหกสามศูนย์น่ะ
หกสามศูนย์น่ะก็คือหกสามศูนย์ก็บอกบ่ครับนี่
แม่น
ป๊าดถูก
มันว่าถึกแล้วตู้ถึกแล้วถึกแล้วตู้ก็ถึกเพราะมันอีดี
ครับ
ขนาดเด็กเด็กมันแสดงออกแล้วมันบอกก่อนเลยถึกแล้วตู้ถึกแล้วตู้
อืม ครับนี่ครับมาติดตามอีกยังเป็นตัวเก่าอยู่พี่เพิ่นน่ะก็มีโชคลาภใหญ่คือกันเด้เพิ่นได้สามตัวเพิ่นว่านั่งซื้อหยังก็ครับคุณพี่
แล้ว
พี่ซื้อหยังครับ
ดีเซลครับ
ดีเซล
เซล
โอ้มาใกล้ๆมาใกล้ๆนะมาถามนะ
โอ้ย
หงยินหงยินเป็นตัวเดียวกันอยู่บ่ล่ะ ได้ยินอยู่บ่
เอ๊ะตัวเดียวกันนี่นะครับคือเรียกก็ซื้อตัวเดียวกันนี่นะ
ตัวเดียวกันนี่เนาะ
ตัวเดียวกันน้ำกันนี่แหละ
เจ็ดสี่สามนี่
มากับมาน้ำกันตัว
เจ็ดสี่หนึ่ง
โอ้เจ็ดสี่หนึ่งอืม
เดียวกัน
ครับ
สาม
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
ครับผม เจ็ดสี่สามนั่นอันยังก็อันสองสี่สาม
สองสี่สาม
สองสี่สามนั่นผีแม่เนาะ
ที่แม่มาบอก
ผีแม่มาบอก สองสี่สามแล้วก็ครับห้าสอง
ครับ
ระวังเลขผีแม่ครับนกมาบอกเอ้าตัวไรซีเมนต์เนาะครับนะตู้เนาะ
ครับ
ครับผม งวดวันที่สิบหกมีนาเนี่ยครับสิฮอดมือแล้วครับติดตามเป็นโค้งสุดท้ายไปฝาก เอฟ ซี ระวังนกกับผีแม่ไผซีแมนครับ เอฟ ซี เนาะถ้ารุ่นไปน้ำกันครับมีหยังอีกครับนะตู้บาทนี่
ก็บ่มีหยังก็ฝาก ซะครับ เจ็ดสี่หนึ่งนี่ครับแน่นอนนะครับ
เจ็ดสี่มั่นใจคือกัน
มั่นใจกันครับ
อืมกับ
เพราะว่ามันบักครับมันบอกแม่นนะครับ
บักทองคำกับแม่น
ครับ
ผีแม่นี่ก็
แม่นคือกัน
แม่นคือกัน
ครับ
อ้าวครับตัวตัวใดสิได้เฮเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ซื้อกันไว้ทั้งสองหางเนาะครับ
ครับ
ครับผม อุ้ยขอบคุณในหลายๆครับนะตู้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าตู้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ดีเซลครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิจด
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าตู้ค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้าย น้าตู้ตื่นเช้ามากค่ะท่านผู้ชม นกเขามันฮ้องบอกเลขน้าตู้อีกค่ะท่านผู้ชม มันมาย่ำมันมาเตือนบอกเลข ฮ้องบอกเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม ให้ซื้อเอาให้ซื้อเอา นกเขามันบอกเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็น้าตู้น่ะฝันเห็นผีแม่มาหามาบอกเลขสองสี่สามแล้วก็ห้าสองห้าสอง เด็กหน่อยมานำก็เลยตีให้เป็นเลขหนึ่ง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 แล้วก็ผีลุงเนาะค่ะเนาะทะเบียนรถผีลุงนั้นห้าแปดเก้าค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าตู้เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อยิ่าพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ
เ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ